สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมจะมาแบบว่า มันซีเรียสเหมือนกันนะ วันนี้นะครับเรื่องของเราเนี่ยก็คือ อยากจะมาเตือนภัยเพื่อนๆหลายคนเลยครับ ที่ไม่เคยเข้าเล่น Mutiplayer มาก่อน แต่ว่าอยากจะลอง อยากจะเข้าไปในเซิร์ฟ Mutiplayer แบบว่า Random Random Lobby นะครับ ห้องไหนก็ได้ คุณต้องฟังคลิปนี้นะ ไม่เช่นนั้นเพื่อนๆอาจจะเจอกับพฤติกรรมบางอย่าง ที่ทำให้พวกคุณนะครับต้องเสียตัวละครที่เรารักไปเนี่ย อย่างตลอดกาล ก่อนอื่นต้องเกริ่นแบบนี้ก่อนนะครับว่าการเข้าเล่น Mutiplayer นะครับทีมงานไม่ได้มีการใส่ฟิลเตอร์ No Mod เข้ามา ดังนั้นแล้วทุกครั้งนะครับในการเข้าไปจอยในห้อง Random Lobby เนี่ยเพื่อนๆสามารถใช้ mod ได้เลย มันใช้ได้มากถึง 90%เลยครับ เยอะไหม เยอะมากนะ Nexus Mod เนี่ย 90%นะครับ ใช้ได้ โหคุณ อันตรายมากครับ จริงๆ ทำให้บุคคลบางคนนะครับที่ไม่ได้หวังดี ไม่ได้หวังว่าจะมาช่วยเรา เขาสามารถใช้ mod ในการก่อกวนเราได้เหมือนกัน ขอเตือนก่อนว่าพฤติกรรมต่อไปนี้นะครับ ไม่ได้เป็นการชี้นำนะ ว่าผมเนี่ยจะให้พวกคุณนะครับไปทำไม่ มันคือการสาธิตให้พวกคุณนะครับ เห็นภาพว่าพฤติกรรมเหล่านี้นะครับไม่ควรทำโอเคนะครับ พฤติกรรมที่ 1 การใช้ mod spawn เพื่อมาถล่มเซิร์ฟของพวกคุณ บางคนนะครับสามารถหาช่องโหว่ในการใช้ mod spawn เนี่ย spawn ซอมบี้ใส่พวกคุณได้เลย หรือว่าจะเป็นการ spawn สิ่งต่างๆนะครับทำให้เพื่อนๆเนี่ยเล่นได้ยากขึ้น จนถึงขั้นตัวละครนะครับตายได้เลยก็มี ระวังด้วยนะครับ หากเพื่อนๆเจอเหตุการณ์แบบบนหน้าจอเนี่ยชักปลั๊กเลย ไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่นต่อนะ ขอเตือนเลยครับอย่าทำนะ และสุดท้ายข้อที่ 2 พฤติกรรมการใช้ Zombase นะครับมาก่อกวนเพื่อนๆ อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าในเกมของเราเนี่ยการใช้งานไอเทม Zombase นะครับมันจะเป็นการรวมฝูงซอมบี้มาตรงจุดนั้นๆ เป็นจำนวนมหาศาล ก็มีผู้เล่นจำนวนมากมายเลยครับ ที่ใช้ Zombase ในการฆ่า AI ในเกม ใน single player เป็นเรื่องปกติ ไม่ได้ไปเดือดร้อนใคร ไม่ได้ไปเดือดร้อนผู้เล่นอื่น แต่ว่าถ้าเป็น Mutiplayer นะครับ อันนี้ไม่แนะนำนะ อย่าทำนะครับ พฤติกรรมแบบนี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว เพื่อนๆจะสังเกตได้เลยว่ามีบางคนนะครับ มันมักจะแบบว่าอยู่บนหลังคารถ หรือไม่ก็ขึ้นที่สูง บนตึกสูงก็ได้ หลังคาบ้านก็ได้ แล้วหลังจากนี้สักแป๊บนึงเนี่ยคุณจะสังเกตเห็นว่าซอมบี้นะครับ มันวิ่งเข้ามาไม่หยุดสักที Feral ก็มา JG ก็มา ตัวธรรมดาก็มา ไม่หยุดสักทีครับ เพราะไอ้คนนั้นน่ะ มันแอบปา Zombase เว้ย เออ <laughs> นะครับ แย่มากนะครับ อย่าทำนะ มันปาใส่เพื่อนๆนะครับ ไม่หยุดนะ ซอมบี้ไม่หยุดวิ่งมานะครับ อย่างน้อยในวันนี้เนี่ยผมได้มาเตือนเพื่อนๆไปแล้ว หากคุณเจอพฤติกรรมแบบนี้นะครับ กดเตะเขาออกจากห้องไปเลย หรือไม่ก็ปิดเกมไปเลย ปลอดภัยมากกว่าจากพวกกวนตีนแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ เข้าใจเนาะ